คุณนัท
จ้า
มีเรียนอีกไหมครับ
มีเรียนอีกไหมสนุกปะล่ะถ้าสนุกเดี๋ยวจัดอีก
สนุก
เอาสนุกใช่ไหมโอเค
ครับ
สนุกใช่ไหมตกลงอ่ะเดี๋ยวถามทุกคนเลยถามทุกคนตอบพร้อมกันสนุกไม่สนุกถ้าสนุก
สนุก
เปิดไมค์แล้วตอบพร้อมกัน
สนุกสนุก
สวัสดีค่ะน้องนิว
ชื่อ สวัสดีครับ
คุณอสอน Hello my name is Pimmada Yodboriboon ใช่ไหมคะ My nickname is Nat I am เท่าไหร่
โอนฮาโอน
years old เออ how old are you I am เท่าไหร่ years old ว่าไปนะคะ ทีนี้บทของเราจะยาวขึ้นแล้วนะ ถ้าเกิดว่าเราสามารถพูดได้นะลูก เวลาที่เราไปแนะนำตัวที่โรงเรียนมันจะดูฟังดูไฮโซมากเลย สมมตินะ Hello teacher I am new Hello teacher I am new I am 8 years old I am from สาธิต
I am Bonus.
Law School เห็นไหมมันฟังดูแล้ว มันแบบว่า
I am Bonus.
เออ I am bonus ลูก สมาร์ทคะสมาร์ทแชร์ให้เพื่อนๆฟังหน่อยหน่อยได้ไหมลูกว่าทำไมสมาร์ทถึงเก่งคำศัพท์สมาร์ทมาเรียนกับครูนะสมาร์ทเก่งคำศัพท์มากเลย เล่าให้เพื่อนฟังได้ไหมว่าทำไมหนูเก่งคำศัพท์
เล่นเกม
หนูเล่นเกม หนูเล่นเกมอะไรบ้างอ่ะบอกดิเดี๋ยวน้องนิวได้ไปเล่นมั่ง
นิวเล่นนิวเพิ่งเล่นเกมภาษาอังกฤษครับ
เอออ่ะแล้วพี่สมาร์ทอะลูกพี่สมาร์ทเล่นเกมอะไร ไหนเล่าให้เพื่อนฟังดิ
โปเกมอน
โปเกมอนเหรอ หนูเล่นเกมอะไรนะสมาร์ทเล่นเกมอะไรนะ
โปเกมอน
โปเกมอนอะไรอีก
แค่อย่างเดียวแหละ
อ๋ออย่างเดียวที่เล่นเกมโปเกมอนที่เก่งคำศัพท์เพราะอะไร เพราะว่าอยากได้ของมันใช่ป่ะอยากได้ของรางวัลมันใช่ป่ะ
ได้
<laughs> อยากได้ของรางวัลก็เลยต้องรู้ว่าคำศัพท์มันใช้ว่าอะไรใช่ไหมลูก เออ อ่ะ เดี๋ยวฟังหนูแดง เดี๋ยวฟังหนูแดง Hello หนูแดง how are you Hi หนูแดง I can hear you already Say
Oh yeah.
หนูแดง can you tell everyone how do you learn to speak English? Can you share everyone
Nakhon Nayok School.
when you are at home how do you learn English?
Dr. Binoc and Awesome.
Oh, you always watch the Doctor Binoc and Awesome, right? Any more cartoon?
Just play games.
Play games. <laughs> อ่ะเด็กๆได้คีย์แล้วนะลูกสุดท้ายไปเล่นเกมกันแล้วเดี๋ยวเราจะเก่งภาษาอังกฤษนะคะ <laughs> หนูแดงก็บอกว่า I just play game แปลว่าฉันแค่เล่นเกมเองก็เก่งภาษาอังกฤษเลย
Monkey Story. Monkey Story, and also English game and Thai game and Gene. I don't have any Gene game, but I still have animals named C, cats.
Have Oh, play game that talking about the animals, right?
No, just Monkey Stories turn animals, fruit, vegetables, and playground. And you can have a sticker when you win.
Okay, I see. Okay, I see. อ่ะ กลับมานะคะ ตอนนี้เรามาเริ่มเรียนของเราต่อนะ Hello, my name is Pimmada Yodboriboon. My nickname is Nat. I am 38 years old. I am from Thai School of Easy English. แต่ว่าของเด็กๆทุกคน ลองพูดของตัวเอง อ่ะ เริ่มต้นด้วยพี่กุ้งเลยลูก เออ อ่ะ hello เลย
Hello, my name is ธนบดีชัยบุรินทร์ My nickname is กุ้ง I am 13 year old. I am from Nakhon Nayok วิทยาคม School.
โอ้เก่งมาก ง่ายไหมง่ายนะ เออ เอาตัวนี้ค่ะ เอาไปใช้นะลูกนะอ้าวไปที่น้องนิว น้องนิวคะ เริ่มตั้งแต่น้องนิวเลยลูกตั้งแต่อันแรก
Hello, my name is New คณิสรคงเพง My nickname is New. I am 8 years old.
I
I am from สาธิตละอองอุทิศสคูล
โอเคค่ะ มาพี่สมาร์ทลูก น้อง สมาร์ท
Hello, my name is Panahat Naklao. My nickname is Wat. I am 10 years old. I am from อนุบาลปราจีนบุรี School.
เก่งมาก โอเค ไปที่หนูแดงลูก
Hello, everybody. My real name is Nut Papada Suksuku. My nickname is Nudang. I'm 6 years old.
I am from
I am from Nakhon Nayok School.
อนุบาลนครนายกลูก อนุบาลนครนายก School
อนุบาลนครนายก School.
โอเคค่ะ เก่งมาก ไปน้องโบนัสลูก
Hello,
My name is ลูก
Hello, my name is
My name is
my name is
ณัฐนันท์
Antanan Dilatan.
โอเค My
My nickname
My
nickname is
nickname is Bonat.
โอเค
I am 6
Year
years
old.
old.
โอเค I am from
I am from
อนุบาล
อนุบาล
นครนายก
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 School.
School เก่งมากได้ได้ <laughs> จะมีบทพากย์จากคุณแม่นิดๆนะไม่เป็นไรนะ อันนี้ค่ะคือวิธีการเวลาที่หนูจะแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษ หนูสามารถเอาอันนี้นะ เด็กๆจำไว้เลยนะ หนูไปใช้ได้ทุกชั้น เวลาที่หนูเรียนถ้าวันนี้หนูอยู่ชั้นป.1 อย่างหนูแดงเนี่ยหนูแดงอยู่ชั้นอนุบาลใช่ไหมลูกอนุบาลขึ้นป.1 เดี๋ยวหนูอยู่ป.1 อ่ะหนูก็ต้องไปแนะนำตัวกับ teacher คนใหม่ถูกไหมเด็กๆทุกคนต้องไปแนะนำตัวกับ teacher ใช่ไหมหนูอยู่ป.2 หนูก็ใช้อีบทนี้ หนูอยู่ป.3 หนูก็ใช้อีบทนี้ หนูอยู่มัธยมม.2 ม.3 ม.4 ม.5 หนูก็ใช้อีบทนี้เหมือนกันเลยถูกป่ะเพราะฉะนั้นหนูสามารถใช้ได้ตลอดค่ะ
คุณนัท ก็คือโรงเรียน New Teacher มาสอนห้องนิวหมดแล้วแล้วถ้าขึ้นป.4
ค่ะ
teacher เขาก็อยู่เหมือนเดิมไม่มี teacher มาใหม่
แล้วห้องน้องนิวอ่ะเขาให้เปลี่ยนห้องไหมลูกหมายถึงว่าหนูอยู่ตั้งแต่ป.1 ยันป.6 อยู่ห้องเดียวกันเลยป่ะหรือว่าเขาเปลี่ยนทุกๆปี
เขาสลับกันทุกๆปี
ไหม เออถ้าสลับกันน่ะเวลาที่สลับกันน่ะส่วนใหญ่แล้วอ่ะ teacher เขาจะให้เราแนะนำตัวเพราะว่าเพื่อนคนใหม่ๆอ่ะเขาไม่รู้จักเราเขาก็จะให้เราแนะนำตัวนั่นแหละคือมันเป็นพื้นฐานอ่ะมันเป็นพื้นฐานที่หนูจะต้องทำได้อ่ะเพราะถ้าเกิดว่าหนูทำไม่ได้อ่ะเวลาที่หนูไปรายงานตัวหรือหนูไปสอบสัมภาษณ์หรือหนูไปอะไรมันก็ต้องใช้พื้นฐานนี้เหมือนกันนะลูกนะเพียงแต่จำที่คุณนัทบอกได้ใช่ไหมคุณนัทบอกว่าเวลาที่หนูแนะนำตัวให้ดูตามกาลเทศะถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นการแนะนำตัวที่มันเป็นทางการอ่ะเช่นแบบแนะนำตัวในห้องเรียนหนูต้องฟังว่าความคาดหวังของคนที่เขาจะฟังหนูอ่ะเขาอยากรู้อะไรถ้าเขาอยากรู้ชื่อจริงนามสกุลชื่อเล่นหนูตอบแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าหนูดูแล้วหนูไปเจอฝรั่งที่ป้ายรถเมล์หนูไปบอกเขาว่า Hello my name is New ยาวๆฝรั่งไม่ฟังเลยหรือฝรั่งงงโอเคป่ะฝรั่งจำไม่ได้ ดังนั้นสิ่งที่นิวจะต้องพูดคืออะไร สมมติหนูไปเจอฝรั่งที่ป้ายรถเมล์นิวต้องบอกฝรั่งว่า Hello, my name is New เอาแค่นี้พอเอาแค่ชื่อเล่น ไม่ต้องไปบอกชื่อจริงนามสกุลให้เขา เขาไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องรู้จักชื่อจริงนามสกุลหนูขนาดนั้น เข้าใจป่ะ ตอบตามความคาดหวังของเขา อย่างคุณนัทเป็นไกด์อย่างเงี้ย คุณนัทเป็นไกด์ให้ลูกทัวร์ คุณนัทพาลูกทัวร์ไปเที่ยวเนาะ บางทีลูกทัวร์ชอบมาสวนทุเรียนนะ บ้านเรานครนายกปราจีนบุรีมันจะมีสวนทุเรียนใช่ไหมลูก แล้วฝรั่งอ่ะมันชอบมาเที่ยว พอเขามา หนูลองคิดดูดิ ถ้าเกิดเขาเป็นฝรั่งอ่ะ แล้วเขามาถึงแล้วคุณนัทบอกว่า Hello, my name is Pimmada Yodboriboon. My nickname is Nat มันจะจำคุณนัทได้ไหมลูก <laughs> ชื่อยาวขนาดนี้ มันจำไม่ได้หรอก คุณนัทต้องบอกว่า Hello, my name is Natto คุณนัทจะใช้ชื่อคำว่า Natto ปกติแล้ว คือมันเป็นชื่อที่คนญี่ปุ่นตั้งให้คุณนัทไง คนญี่ปุ่นมันออกเสียงคำว่านัทไม่ได้เว้ย มันก็เลยออกเสียงเป็นนัทโตนัทโตคุณนัทก็เลยแบบเออชอบชื่อนี้ คุณนัทก็เลยใช้ชื่อว่าเป็นนัทโต ก็เลยเอาชื่อเนี่ยใช้มาตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณนัทแนะนำตัวให้ฝรั่งฟัง คุณนัทจะบอกว่า Hello, my name is Natto. I am your tour guide. I am แปลว่าฉันเป็น I am your tour guide ฉันเป็นไกด์ของคุณประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ลูกศิษย์ของคุณนะทุกคนอ่ะเป็นนักเรียน เวลาที่หนูจะแนะนำตัวหนูก็บอกว่า I am a student.
I am a student.
ใช่ I am a student ก็คือพวกเราเป็นนักเรียนนะคะ ก่อนที่พวกเราจะกลับกันนะคะ ถ่ายรูปร่วมกันเป็นที่ระทึกมา
แป๊บนึงนะคุณนัทเดี๋ยวเพิ่มแสงก่อน
โอ้ยคงไม่หล่อ โอเคค่ะ ได้เลยลูกมาเอาหน้าขึ้นมาโชว์ทำหน้าแบบอย่างนี้หนึ่งสองสามโอเค
I
ไปขอบคุณมากเลยค่ะ
คุณนัท
จ้า
มีเรียนอีกไหมครับ
มีเรียนอีกไหมสนุกปะล่ะถ้าสนุกเดี๋ยวจัดอีก
สนุก
เอาสนุกใช่ไหมโอเค
มาก
สนุกใช่ไหมตกลงอ่ะเดี๋ยวถามทุกคนเลยถามทุกคนตอบพร้อมกันสนุกไม่สนุกถ้าสนุก
สนุก
เปิดไมค์แล้วตอบพร้อมกัน
สนุกสนุกโอเค
โอเค เด็กๆเรียกร้อง
โอเค
<laughs> โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันเด็กๆกดคำว่า leave นะคะ จ้า บ๊ายบายค่ะ
AVA.